อยากให้เธอรู้นะว่าความรักนะว่าความรักข้างใน
ฉันว่าพวกมัน คงตามพวกเรามาไม่ทันแล้วแหละ
เฮ้ยแจ็ค ไหนบอกว่าไม่เป็นไรไง
แต่ฉันไม่เป็นไร เป็นแค่นี้เอง
เฮ้ยมึงรู้ไหมเนี่ยทั้งชีวิตอะกูเคยเห็นแต่ในหนังวิ่งไล่ฆ่ากันอะไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตกูจะต้องมาโดนแบบนี้ อากงอาม่าช่วยหนูด้วยหนูกลัวช่วยหนูด้วย
ไอ้กาย เวอร์ไป
กูกลัว
ฉันว่า เราไปแจ้งตำรวจกันดีกว่า
ก็ดีเหมือนกัน
เฮ้ยแต่เราไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะเว้ยเมื่อกี้ตอนที่มันนั่งประชุมกันนะเราน่าจะถ่ายคลิปไว้
รอดมาก็ดีแค่ไหนแล้วไปไปแจ้งตำรวจกัน
ไป
เร็วๆดิรีบไปเร็ว
ไหวไหม
พวกมันเข้าไปอสุราอีกแล้ว
ผมขอโทษครับหัวหน้า พวกเราพยายามจับพวกมันแล้วแต่มันหนีไปได้ครับ
ไอ้พวกโง่เอ้ย แค่เด็กสามคนยังจัดการไม่ได้
พวกเราประมาทมันเกินไปค่ะ ไม่คิดว่ามันจะกล้าขนาดนี้
ฉันไม่อยากฟังคำแก้ตัวโง่ๆของแก
เอาไงต่อดีคะหัวหน้า พวกมันต้องไปแจ้งตำรวจแน่ๆ
พวกแกนี้น่าจะตายตายไปให้หมด ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันมีเรื่องให้แกช่วย
ใจเย็นๆก่อนนะน้อง ไอ้แก๊งอสุราอะไรที่น้องว่าเนี่ย มันอยู่บนชั้นบนสุดของตึกนั่นเหรอ
ใช่ครับ ถ้าพี่จะขึ้นไปนะ พี่ต้องเข้าไปในลิฟต์แล้วกดเลขหนึ่งตามด้วยเลขสาม
โอ้โห หนังสายลับชัดๆเลยนะเนี่ย
จริงๆนะคะ มันเป็นเหมือนพวกลัทธิอะไรสักอย่างอะค่ะ เขาคุยเรื่องยักษ์กันด้วยนะคะ ดูยังไงก็ไม่ใช่คนปกติแน่นอน
ยักษ์เหรอ
หมวด
เดี๋ยวพวกน้องนั่งรอพี่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่มา
อย่างน้อยอะ ถ้าตำรวจทำลายกลุ่มนี้ได้อะ พวกมันคงไม่กล้าเข้ามายุ่งกับไลลาแล้วแหละ
เมื่อกี้ที่พวกน้องบอกว่ามีกลุ่มคนโรคจิตบนตึกนั่นเนี่ย พวกน้องรู้ได้ยังไง
คือพวกผมตามสืบกันมาสักพักแล้วครับ
แต่เมื่อกี้ สายตรวจโทรมารายงานกับพี่นะว่าพวกเขาเข้าไปตรวจที่นั่นมาแล้ว เป็นแค่ตึกให้เช่าธรรมดา ไม่มีแก๊งอะไรอย่างที่พวกน้องว่ามาเลย
พี่ไปตรวจมาตอนไหนครับ พี่ลองไปตรวจดูอีกรอบหนึ่งได้ไหม ถึงแม้ภายนอกตึกจะดูมีสิบสองชั้นแต่พี่เข้ามาในลิฟต์แล้วกดเลขหนึ่งแล้วก็เลขสามตามที่ผมบอกลิฟต์จะพาพี่มาชั้นสิบสามนะ
และพวกน้องรู้ได้ยังไงว่ามันมีอีกชั้นหนึ่ง
อืมก็พวกผมมาแอบเข้าไปไงครับพี่
อ้าว แอบเข้าไปแบบเนี้ย ระวังจะโดนฟ้องกลับข้อหาบุกรุกนะน้อง และไอ้กลุ่มอะไรที่น้องว่าเนี่ยน้องมีหลักฐานยืนยันหรือเปล่าว่ามีอยู่จริงถ้าไม่มีเนี่ยอาจจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จอีกกระทงนะ
เฮ้ย สองกระทงเลยซวยแล้ว
แต่พวกมันทำร้ายพวกหนูจริงๆนะคะ
โอ้ยเนี่ยพี่
โอ้ย พี่ว่าพวกน้องเนี่ยดูหนังสายลับกันมากไปแล้วนะ อย่ามาเสียเวลาสร้างเรื่องโกหกแบบนี้จะดีกว่า เสียเวลาทำงานพวกพี่ด้วยพี่ว่ากลับบ้านไปได้แล้วไปเชิญ ยังอีก
พี่มันจริงๆอะพี่
ไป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 
ไอ้แจ๊ค
เราพลาดเองแหละที่มีหลักฐาน
เฮ้ยเดี๋ยวแจ็ค แล้วเราจะเอาไงต่อ
กลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อนแล้วกัน
จัดการเรียบร้อยแล้วครับ
พวกมันสงสัยเลยไหม
ไม่ครับหัวหน้า
ดี งั้นเดี๋ยวฉันจะไปจัดการไอ้พวกโง่ที่อสุรากรุ๊ปก่อน
นี่แจ็คไปไหนมาโทรไปก็ไม่รับสายรู้ไหมว่าแม่เป็นห่วง
ใช่
แจ็คขอโทษครับ แจ็คไม่ได้จับมือถือเลยอะ
นี่ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ
ใช่
เฮ้ย แล้วนี่ไปโดนอะไรมาทำไมมีรอยช้ำแบบเนี้ย ฮะ ปรางกาย บอกน้ามาเดี๋ยวนี้นะว่าเกิดอะไรขึ้น อสุรากรุ๊ปเหรอ
ค่ะ ไอ้พวกคนที่ไล่ล่าไลลา พวกมันเรียกตัวเองว่าอสุรากรุ๊ป
แล้ว ถ้าพวกมันรู้ว่า เรารู้ว่าพวกมันเป็นใครมันไม่บุกมาทำร้ายพวกเราเหรอ
แจ็คว่าพวกมันคงไม่กล้าทำอะไรโจ่งแจ้งหรอกแม่ พวกมันทำตัวเหมือนเป็นกลุ่มลึกลับ คงไม่อยากให้สงสัยหรือว่าจับได้
เฮ้ยแต่ยังไงเราก็ต้องระวังนะแจ็ค แม่จะไม่ให้ไลลาไปโรงเรียนอีก เผื่อมันบุกไปโรงเรียนแล้วจับตัวไลลาล่ะแจ็ค
ไลลาไม่กลัวค่ะ พี่แจ็ค พวกคนไม่ดีอยู่ไหน ไลลาจะไปจัดการ ไลลาไม่ชอบที่พวกคนไม่ดีมาทำร้ายพี่แจ็ค
ไม่ต้องหรอก เราอะดูแลตัวเองให้ไม่โดนจับได้ก็พอ เออ พวกแกจำตอนที่พวกมันพูดถึงหัวหน้าได้ปะ ฉันว่าหัวหน้าที่มันพูดถึงอะ ต้องเป็นอาจารย์ธนัทแน่นอน
แต่คราวนี้เราต้องมีหลักฐานนะเว้ย ไม่งั้นน่ะตำรวจก็จะไม่เชื่อเราแบบวันนี้อีก
หลักฐาน คืออะไรเหรอคะ
หลักฐานก็คือสิ่งที่จะยืนยันว่าพวกมันทำสิ่งไม่ดีจริงๆไงไลลา เอา แล้วเราจะเอาหลักฐานมาจากไหนอะแจ็ค
แจ็คว่าเราต้องไปที่บ้านอาจารย์ธนัท